สวัสดีค่ะ เขาใหญ่ยั่วๆหมอกฟูฟู ตอนนี้เมย์อยู่ที่ ตำบลหมูสีนะคะ อยู่บ้านคลองปูนค่ะ ตำบลหมูสี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา แปลงนี้สูงจากระดับน้ำทะเล สามร้อยแปดสิบห้า เมตรนะคะ ด้านทิศตะวันตกวิวจะสวยมาก เพราะว่าจะเป็นวิวภูเขาสลับซับซ้อนนะคะ มีมิติว่างั้นเถอะ ทางนู้นจะเป็นเขาทางสระน้ำใสค่ะ เห็นวิวเขาใหญ่วิวสระน้ำใสนะคะ แล้วก็ภายในแปลงก็มีสระน้ำ วันนี้เมย์มา มาสเวย์ <laughs> ก็เลย เก็บภาพมาฝากก่อน ตรงนี้โฉนดครุฑแดงนะ ปลอดภัยไม่ทับซ้อน ยี่สิบสี่ ไร่เศษค่ะ ตำบลหมูสี นี่ข้อดีก็คือ วิวเขาสวยดี เนี่ย วิวเขาเขาสวยนะคะ แล้วก็ข้อเสีย ทางที่เข้ามาประมาณ สามร้อย เมตรเนี่ยจะเป็นทางลูกรัง สามสี่ร้อย เมตร ปัจจุบันยังเป็นทางลูกรังอยู่นะคะ แต่ซื้อไว้ ซื้อเก็บไว้ หรือว่าซื้อมาไว้ทำบ้านสวนได้เลย ตำบลหมูสีไร่ละล้านสองหายากนะคะ ไร่ละล้านสอง ยี่สิบสี่ไร่ เศษเศษไม่ถึงหนึ่งงานนะคะ ยี่สิบสี่ไร่ ไร่ละล้านสอง ล้านสองนี่เป็นราคาเน็ตนะคะ แต่ว่าถ้าผู้ซื้อผู้ขาย คุยกันอีกทีก็ว่ากันไปนะคะ อยู่ที่ อยู่ที่คารมแล้วล่ะ เนี่ย สวยอยู่นะ ก็คือจริงๆเขาก็ไม่ได้ห่างไกลเพื่อนบ้านหรอก แต่ว่าทางเข้ามันอ้อมแค่นั้นเอง แปลงนี้นะคะ เดี๋ยววันหน้าเมย์มาบินโดรนให้ดู อยู่บ้านคลองปูนค่ะ ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งละ พระอาทิตย์ตกดินไปละนะคะ ภาพที่ เก็บมาฝากก็จะขมุกขมัวนิดนึง ไม่ค่อยใสเท่าไหร่ แต่แปลงนี้วิวสวยนะคะ มีสระน้ำ ลองแวะมาดูค่ะ ซื้อไว้เก็งกำไรได้เลย แปลงนี้ แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ โอ้ย อากาศเย็นมาก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด นะคะ พบกับเมย์ได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ